ฉลามมันโหดเหี้ยมมาก
ฉลามน้องฉลามไม่โหดเหี้ยมฉลาม
ตายแล้ว
อาร์ จี บี เอ่มเรนเดียร์รูดอฟเนี่ย น้องเห็นคนข้างหลังไหมพอที่
โอ้คืออยากตีไว้แท้ฮะ
ที่ที่ ที่ที่ใส่แว่นแว่นกันแดดสีม่วงเสื้อสีฟ้ามีผ้าพันคอ
อืม
น้องไหมเข้าไปทักเขานี่เข้าไปทักทายเขาหน่อย
เจ๊ ลง
เออเนี่ย
ลง ลง ลุง ลุง
บนเลย
เฮ้ย เฮ้ย ลงมันเอาเชื้อเลือนมาแล้วเนี่ย
ทำไมพี่เป็นฉลาม พี่เป็นฉลามอย่า panic อย่า panic น้องไหมเราเรียนรู้กันอยู่คนเดียวซะเดี๋ยวพี่ไปหาน้องไหมเอง
ไม่ต้องมาเป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือโอ้ยมันมาแล้วฉลามตัวบางใหญ่
เออตัวบักใหญ่น้องไหมพี่ไม่เคยเล่นพี่พี่เล่นฉลามไม่เก่งน้องไหมอยู่ไหนบอกพี่มาพี่ไปหาน้องไหม
น้องอยากเป็นฉลาม
โอ้ยไปหาน้องไหม
อย่าทำเสียง ไม่โอ้โหน้องเหลือแต่หัวเลยโอ้ยสนุกเลย
เนี่ยน้องไหมเป็นฉลามกับพี่วะมันเขาบอกว่าติดฉลามใช่วะเป็นฉลามด้วยกันวะ
ว้าย
แล้วไหมไปช่วยพี่ใครเป็นของพี่ใครวะน่ะใครอยู่ใต้น้ำอ่ะ
Hello world
แล้วไหมช่วยพี่ลูกเรือพี่
อุ้ยแล้วทำไมมันเจ็บมันโดนยิง
มันมันมีคนยิงมีคนยิงลองขยายพันธุ์ฉลามเราไหมโอ้ยแล้วอะไรติดหน้าพี่เนี่ย
มีปืน
น้องไหมเห็นว่าไอ้ตรงที่มันขึ้นอะไรแรงอ่ะนั่นแหละเข้าไปเลยก็ง่ำเลยอ่ามีคนว่ายน้ำอยู่มีคนว่ายน้ำอยู่ง่ำไป
เราพังไปแล้วหนึ่งเรือ
เก่งมากเร็วเร็วเรือเรือ ทำไมเรือมันคว่ำ
แล้วกินบุฟเฟ่อาหารทะเล
อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
นี่มันไม่ใช่เท่แต่นี่มันเท่ระเบิดเลยว่า โอ้ยดูมุมน้องเวียนหัวตายแน่
เออพี่ยังเป็นหัวจะตาย
ฉลามอยู่
มันต้องมีอะมันต้องมี
ไม่มีคนแล้ว
สุขภาพฉลามหมายความว่าไง
เลือดเลือดของหนู
สุขภาพฉลาม
เนี่ยมันเขียนไหมเนี่ย
ไม่ได้เล่นภาษาอังกฤษเล่นภาษาไทย
อ๋อ
ภาษาอังกฤษจะแปลไม่ออก
จอซ้ายนี่นานาชาติชัดชัดเอว ตัวนี้ตรงตัวเลยไทยแท้ไทยแท้หลังอานเลยสุขภาพฉลาม
เดี๋ยวหนูแปลไม่ออก
เราชนะแล้วเว้ยเราชนะแล้วเว้ย้
เย สุขภาพฉลา
สุขภาพฉลาม
ม เย้ เย้ เย้
คุณ
เย้ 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 อย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผมขอร้องนะครับอย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผม
หายใจไม่ออก
อย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผมขอร้องนะครับอย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผมขอร้องนะครับอย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผมขอร้องนะครับ
พูดอะไร พูดอะไร
ก็พูดตามที่ไอตัวไหนพูดก็ไม่รู้อะ
เอา
อย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผมขอร้องนะครับอย่าเพิ่งฆ่าผมนะครับผมขอร้องนะครับนึกว่าสวดอะไร
ไปไป
เธอขับมาฉันยิงเองมา
เฮ้ยทำไมฉลามตัวนี้ดูให้ดีเล็งที่หัวเล็งที่หัว
ไม่ไม่ใช่แล้วที่ขับ
เออพี่ขับไหมไว้ใจพี่เป็นเนี่ยพี่เป็นเดลิเวอรี่เห็นไหมเซเว่นเดลิเวอรี่เนี่ยไว้ใจพี่ได้เลย
น้องว่าเราติพาเฉ
แล้วหมายฉลามตัวนี้เล็งดีๆเล็งที่หัวเอาของคม
โรตีอะขับดีๆนะอุ้ยต้องเสียบแล้วหนึ่งอัน
ๆโอ้ยไม่เป็นไรหน่อยกระสุนน่าจะเยอะวะ
ใช่เธอ
<coughs> ไปนั่งหาฉลามก่อน ไว้ใจได้เลยนะ
อย่าไปชนคนอื่นนะ
ใช่เราต้องไม่ชนคนอื่นอุ้ย แต่โอ้ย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  ซิงเอาซิงเอาซิง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยน้องหมายเห็นไหมโอ้ยฉลามมันว่าน้องหมายฉลามมันว่า
อุ้ย ฉลามมันตัวบักใจตัวบักใจ
ตัวบักใหญ่ ไปยังไงแบบว้า
โอ้ ย อ้าวไม่รู้
มันมาจากไหนวะน้องหมายเห็นไหมจ้องหน้าไว้คนเนี้ยฉลาม
จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไมมันยืนเนี่ยมั่วล่ะ
จริง
อ้าวตายแล้วเหรอ
ไม่
อ้าวแล้วคืออะไร
เขาเริ่มถอดวิญญาณถอดร่างเป็นฉลามไง
ตัวปกใหญ่ เฮ้ย มันจะเสยคางน้องแล้วเนี่ย นี่
นี่
เตะเข้าหลังขาเลยนี่เอาไงขาน้องใหญ่เลย อู้คนนี้เหมาะเป็นแฟนน้องมากเลยอะเอาพี่ลงเฮ้ยทำไมทำอะไรนะแต่ที่น้องเขาลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไปไหนไหนไม่เห็นมีเลยโอ้ยไม่เห็นใคร
ทำไมต้อง เฮ้ยนี่ไง
โอ้ย แฟนน้องไหนแล้วโอ้ย
ดูดิดูหน้ามีเขี้ยวหนึ่งอันไหม
เครียดวะ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยเอามันเป็นคนไทยดีกว่า Lady Boy you know
อย่าผมดูแลอยู่นะพี่รู้ดิ เฮ้ยทำไมเรือมันอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ยเหนื่อย
ทำไมทำไมมันมีเรืออยู่ตรงนี้
อยู่ไห
มันมาได้ไง
เรือเฮ้ย เรือบักใหญ่
ไม่ไหวแล้วอะไรวะเนี่ย
อ้าว นี่มันไม่ใช่เทศแต่นี่มันเทศระเบิดเลยเว้ย
เฮ้ย double shark แล้วไหนฉลามสองตัว เฮ้ยหยุดฮัลโหลตัวเองก่อน
น้องอยากเป็นบ้างอ่ะ
แล้วเนี่ยแล้วไหนจะได้เป็นก็ได้เขาเขาเลือกฉลามสองตัวเนี่ยทั้งไหนโชคดี
โอ้ย โอ้ยไม่มีนี่ รถที่มากับน้องยังอ่ะ
นี่ไงพี่มาน้องไหวแล้วพี่เอาไปกับใครได้ แคทเธอรีนยิงมัน
อย่าพึ่งนะ ฉันจะนั่งข้างหลังเอง
<laughs> ทำไม
ในฐานะที่น้อง เป็นเสือสาว นักล่าว้ายนั่นมันจะมีเรือมาเฉี่ยวเราด้วยหรือยิงก่อนฉลามเลย เร็วๆที่ขับด้วยน้องกลัว
เฮ้ย เฮ้ยตามเขาไปตามตามนู่นเฮ้ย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 
มันยิงอะไรกันมันก็ไม่มีเรือมันก็ไม่มีฉลามนี่
ยุทธหัตถีเหรอยุทธหัตถีทางน้ำ
ว้าย ระวัง นั่นนั่นฉลามทางนู้นซ้ายซ้ายนาฬิกาซ้ายซ้ายซ้าย
ไหนไหนไหน <coughs> สายกา
นั่นข้างหน้าข้างหน้าตรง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 นั่นเรือมันใหญ่เรือ
เออตรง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 เลย
นั่นนะ เดี๋ยวส่งไปก่อนลูกหนึ่ง
ส่งเฉียวหยอกๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยเรืออะไรไอ้ปืนอะไร
โอ้ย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 ยิงเขายิงเขายิงเขาไว้ไว้ไว้
เฮ้ยมันระเบิด เฮ้ยตีดูตีน้องกลัวอย่าไปอย่าไปเรือพัน
ไปไป
น้ำฉลามมาแล้วหนีหนีกันหนีกันปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ไปไปไปอ๋อนี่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 
แล้วปล่อยไปแล้วปล่อยไป
อยู่ใจแล้ว
ฉลามที่ไหนทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ขนาดนี้อะ
มันอยู่ข้างล่างไหนอาจจะโผล่ข้างหลังเราเมื่อไหร่ก็ได้
ติดลงนั่นมันอยู่ข้างหลังจริงมันอยู่ข้างหลังจริง
ใช่ใช่ใช่เรา
เฮ้ยเรือนี้หยุดนะ รบกวนอย่ากวนเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานนะครับ หลบให้สารวัตรตำรวจด้วยครับรถที่รอบเร็วแล้วกลัวเดี๋ยวมันคว้าไว้นั่น ผลกรรมของคนที่ รบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจ รบกวนอย่ากวนเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาทำงานนะครับ
ไปน้อง
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับน้องด้วยข่าวนั่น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 
ไหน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 
ซ้ายซ้ายซ้ายนั่น
ไหนไหนไหนโอ้โหไปใกล้ๆไหม
พอแล้วมันจะมาทางเราแล้ว
เออเออเราไปก่อนไปไปไปเฮ้ยทำไมเรือเรามันอืดจังวะ
ไม่
โอ้ย
พูดพูดพูดมันอยู่บนที่
โอ้ยโอ้ย
รบกวนอย่าทำลายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจล้างแตก เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเครียดโอ้ยเครียด
รบกวนอย่ากวนเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการตรวจค้น
ออกไป ออกไป
รบกวนถอดเสื้อผ้าด้วยครับ
ออกไป ออกไป ออกไปเออเหมือนคนคนนี้ใส่น่าสงสัยสุดแล้วเห็นไหมใส่ทั้งแว่นใส่ทั้งผ้าพันคอเนี่ย
รบกวนถอดแว่นด้วยครับ ม่วงหมดแล้ว
พี่ไม่ไหวแล้วสมองพี่มันไปหมดแล้ว
โอ๊ย
ว้าย
ทำยังไงแล้วทำยังไง
ขึ้นมากระโดดขึ้นมา
นี่เหรอ
เออไปลองกันไปเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
ปืนมันก็ยังอยู่ข้างหน้าอยู่ดี รบกวนอย่ากวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ในการทำงาน รบกวนอย่ากวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำงานขอความร่วมมือด้วยครับ
ไม่
โอ๊ย
โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยขอความร่วมมือด้วยครับ เนี่ยมันยิงแต่ได้แต่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องหันเรือให้มันดูดิ
โอเคมาพี่หันพยายามแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยถ้าฉลามมีไหนดีต้องหันทางนั้นนะ
นี่เอาไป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 โอ้ยโอ้ย อ้าวนี่ยายไปตรงนี้นะนี่
มันยังไม่เจอว้ายนั่นนั่นนั่นตรงตรงมาตรงไม่กระสุนหมดลบไปลบลบกระสุนหมดหนี
ยิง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  โอ้ ย โอ้ยเห็นแล้ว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 
อยู่นิ่ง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 
เฮ้ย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 ไปแล้ว
อุ้ยน้องยิงรัวมากอ่ะ
ยังอยู่
มันจะตายแล้วนั่น
ไอ้เดี๋ยวพี่สารตัวอยู่ไหนวะ
สีไม่ใช่ น้องยังอยู่น้อง
อยู่ไหน
น้องยังอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้เรือคันไหนที่กวนเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือด้วยนะครับ ทำไมยังไม่ได้เป็นสักทีอ่ะ
ถ้าเขาเลือกคุณไงน้องใหม่ต้องทำตัวดีๆน้องใหม่ต้องทำตัวดี
น้องทำตัวดีๆเลยเอาเข้ามา เปลี่ยนเรือดีกว่า ท้าทายในการใช้ชีวิตนิดหนึ่งอ้าวอ้าวไป
ๆนั่งอย่างเงี้ยไม่ขับ
เฮ้ย กลัวมันแพนิคอะ
panic ตลอดอะ
น้องขับเองมันตีมายิง
โอ้สภาพพี่พี่ยิงอะไรเข้าบ้างอะ น้องใหม่ยิงซ้ายพี่ยิงขวาน้องใหม่ยิงขวาพี่ยิงซ้ายยิงบนพี่ยิงล่างเอาแล้วทำไมพี่ตกน้ำวะ
เฮ้ย เอา
ไปน้องใหม่ไปครับ ไป <coughs> ขับซะ
เร็วเขาจะเรามาแล้วเขาจะเรามา
ไหนไหนไหนฉลามไหนนู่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 น
ไม่ใช่กลัวกลัวไม่ได้อะไรแล้วเราก็ยังเข้าไม่ได้เลย
เข้าข้างหลังเข้าข้างหลังฉลามพี่อยู่ข้างหลัง ไปน้องใหม่หมุนเรือหมุนเรือ หมุนเรือ
หมุนไปไหน
หมุนไปด้านนู้น เออถูกต้องไป
เฮ้ยประชาเมื่อกี้มันยังไม่ลอยนะ
ไหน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 
ซ้ายนะซ้ายนะเดี๋ยวดูนะ
ไหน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 นู่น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 มีเรือเป็ดแทก ฉลามพี่ตั้มฉลามพี่ตั้ม
นั่นนั่น นั่น
นู่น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 
นั่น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 ไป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 
โอ้ยกระสุนหมด reload ก่อน
ไปไปไป
โอ้โหเรือเรือเรืออย่างเท่เลยอะพี่หกแปดอุ้ยอุ้ยฉลามมากเฮ้ยอ๋อ
กูอยู่แถวนี้ แถวนี้
พี่พยายามอยู่พี่พยายามอยู่
ว้าย
รู้ไหม
เรายังขับเรืออยู่ It's okay
เอาเอาพี่ดูอย่างนี้ก็ได้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนขอบคุณที่ยิงมาขอบคุณที่ช่วยพี่จนพี่ประสบอุบัติเหตุ
โอ๊ย
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยพี่จนพี่ประสบอุบัติเหตุพี่มีแค่นี้ยังขับได้อยู่ ยังสามารถขับได้อยู่ไหม ขอบคุณอ้าว Help me help me Help me โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฉลามมันรู้ว่าเรายังอยู่ ขอบคุณที่ช่วยพี่จนพี่ประสบอุบัติเหตุ ขอบคุณมาถึงเรื่องวสาน
เฮ้ยน้องใหม่มีคนยังรอน้องใหม่ไปรับเขา
เราคนยังไงเร็วขอบคุณที่ช่วยพี่จนพี่ประสบอุบัติเหตุ
แต่พี่อลีกับเพื่อนของพี่อลีสนใจลองขับเรือผมไหมผมจะได้เชิญได้เลยได้เลยเชิญมาเลยเชิญมาเลย
เรืออย่างนี้
อุ้ยเรืออย่างเท่พี่พี่อัพเรือโคตรเท่เลย
มีเรืออื่นอีกไหมอ่ะ
อุ้ยเรืออย่างเท่เลยพี่
มีเรืออื่นอีกไหมอ่ะเรือแปลกๆอ่ะ
<laughs> ไปขอเขาเขาให้แค่นี้ก็บุญแล้ว
เออ อุ้ยปืนแล้วอุ้ยอะไรของมัน
โอ้ย
ว้าย
ว้าว
คือเรือมันไม่สำคัญว่ามันจะเป็นยังไง
ขับเลย ขับเลย
มันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยมากกว่า เฮ้ยยูนิคอร์นด้วยเฮ้ยยูนิคอร์น
อุ้ยอุ้ยยูนิคอร์นด้วยยูนิคอร์นเฮ้ยพี่ตั้มพี่ตั้ม
น้ำหญิงเหรอวะ ว้ายเรือคันนั้นเรือน้ำพังแล้วเรือน้ำพังทุกคน
เฮ้ยหุยหุยอุยตายแล้วไหวลายต่อไปแล้วนอนขับดีๆเขาอุตส่าห์ให้เรือเรืออย่างเฟี้ยวเลยพี่หนึ่ง
เตรียมเลยเตรียม
เดี๋ยวไว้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 
เตรียมนั่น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 
เรือห้าเมตรเรือห้าเมตร
อู้ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งไม่พลาดระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็ง อุ้ยยังยังมีผู้คนรอดอยู่นี่
เฮ้ยไปช่วยเขาช่วยเขาเร็วช่วยผู้ประสบภัยเร็ว
โอ้ยเอาตัวให้รอดก่อนตอนนี้
โอ๊ย
ว้ายนั่นเห็นไหมนั่นเอาตัวให้รอดก่อนตอนนี้บอกแล้วเอาตัวให้รอดก่อน
รอดยังโอ้โห ช่วยด้วย help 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 me
บอกแล้วเอาตัวให้รอดก่อน แกไม่รอดแน่เลยตีแกเด่นมากยิงเร็วยิงเร็วเร็วเร็วมันบนใต้ตูดตรงนี้ตูดตรงนี้ตูดตรงนี้
help me help me นี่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  help me help me
มันอยู่ข้างล่างตูดตีอะ
ไหนอะไม่เห็นเลยโอ้ไม่รู้นะดำน้ำสู่ฉาม นี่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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมันจะ
อ๋อเอา
มันจะ
เอาไหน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 อะ
อะไร ระยะห้าเมตรฉันว่า
หุยหุยนี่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 ประชันประชันนี่
เร็วเร็วมันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว ระยะห้าเมตรฉันว่าฉัน
อุ้ยอุ้ยอย่างเท่เลยพี่ อุ้ยแว่นเท่มากเลยดูน้องใหม่น้องใหม่ยอมหมอแว่นดูดิแว่นเท่มาก
เฮ้ยพี่ขอตบแว่นหน่อยดิ
โอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้ เรือแรงเห็นไหมน้องใหม่เขาอุตส่าห์ให้เรือขอบคุณเขาก่อน
ขอบคุณ ฮัลโหล
โอ้ hello
น้องขอเป็นฉลามบ้างโหอะไรอ่ะ
นี่เรือยูนิคอร์นด้วยเรือยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเพราะเราจะเป็นยูนิคอร์น
ใช่จะเป็นยูนิคอร์น
เราจะตั้งแถวใหม่
เดี๋ยวตั้งแถวใหม่เราจะไม่ไม่ยอมเป็นท้ายแถวน้องใหม่เราต้องตั้งแถวใหม่
ใช่โอ้โหที่นั่งเสียวมากเสียว
โอ้โห
อ๋อที่นั่งที่นั่งเรือพัด
นี่ดู
ยาวดีอ่ะขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆ
เราไม่ขับอ่ะให้พี่ขับโห
เร็วเร็วๆน้องจะขับน้องจะขับ
เออขับขับไปขับไปขับไปน้องขับไป
เร็วพี่โยน
ขับไป ขับไปขับไป
มันไม่นั่งอ่ะโอเคโอเคโอเค
ไปเร็วไปเร็วขับไปขับไป
ขับมาแล้ว
ว้ายว้าย
ขับเลยขับเร็วขับเร็วขับเร็ แล้วบอกเลย เก่งเลย
โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วไง
โอ้ยน้องเป็น panic นะอย่ามานะ
อันนี้พี่พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิงระยะประชิด
Help help me please อ้าวโอ้เจตสกี Help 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 help
โอ้ยพี่พี่โอ้ยดาต้าดาต้าขอไปด้วยดาต้า
ว้ายเขาขึ้น โอ้ยทำไมเรือมันเตะทำไมเรือมันเตะช่วยด้วยขอร้องขอขึ้นด้วยว้ายไม่ใช่โอ้ยมันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้องรอดพี่ต้องรอดพี่ไปตั้งแถวใหม่พี่จะไม่ยอมเป็นลูกน้องเขาแล้ว
โอ้ยอุตส่าห์รอ
ช้าด้วยช้าด้วยเขาเรียกพวกมาแล้วอ้าว
โอ้ยแต่รู้สภาพเรือที่ช่วยด้วย
ต้องไปดูพี่ต้องไปดูพี่ ต้องไปไหนต้องไปไหน
โอเค ออกมามา
เอ้ย เอ้ยอยู่ไหนพี่ น้องไปโอ้เห็นละ
โอเค
นานมีเรือใบอยู่ไม่กี่เรือ
มันมาแล้วมันมาแล้วที่ช่วยด้วย
โอ้ย เฮ้ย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 
โอ้ยทำไมเรือขับไม่ไป
ทำไมความไปแล้วเฮ้ยพี่
ช่วยด้วย ขอไปด้วย
น้องอยู่ไหนก่อน
ขอไปด้วยขอไปด้วย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอไปด้วย
เอ้ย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 
ขอไปด้วย
เอ้ยน้องไหวช่วยด้วยพี่โดนลุมน้องไหว
ลตี
น้องไหวขึ้นมาน้องไหวขึ้นมา
ลตี
น้องไหวขึ้นมาที่นี่หนูอยากโอ้โห
โอ้ย ขอไปด้วยขอไปด้วยเรือสีฟ้าเรือสีฟ้าเรือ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 ก็ได้เรือก็ได้ขอไปด้วย ขอไปด้วย ขอไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วย ขอไปด้วยโอ้ยเอ้าคืออะไรอ่ะ โอ้ยแล้วตายเต็มเลยโว้ย
โอ้พี่จะรั่วไม่พี่รั่วไปแล้วเอ้ยพวกมาแล้วเอ้ยเหมือนพี่เขายกตี้มา
อะไรเหม็นปากไม่ต้องอุ้ยแพนิคไม่กลัวอย่าพูด ใครมีเรือเท่ๆใครมีเรือเท่ๆเชิญเข้ามาได้เลยอ่ะ เขาอยากเล่นเรือเท่ๆ
อันนี้ลัคกี้บอยลัคกี้บอยนี่ไงเรืออย่างเฟี้ยว
ขอบคุณนะ <coughs> ได้เรือเท่แล้วเว้ย โอ้ยมืดอีกแล้วอ่ะเป็น panic อ่ะ
อย่าได้กลัวไปถ้า
มันเป็น panic อ่ะ
ถ้าเราคิดว่ามันสว่างมันก็จะสว่าง
ทุกคน ทำให้เต็มที่นะบีเชื่อว่าทีมของบีจะไปรอดจะทำให้บีผิดหวังเพราะนี่คือ The Face Season หก บีเลือกทุกคนอยู่ในทีมแล้วหวังว่าจะไม่ทำให้บีผิดหวัง แล้วแล้วเราก็คว่ำแล้วค่ะทุกคน อย่าทำให้บีผิดหวัง อย่าทำให้บีผิดหวังใครที่ทำให้บีผิดหวังบีจะพาเข้าห้องดำและใครที่ทำให้บีผิดหวัง ไม่อันนี้เป็นเรือดำน้ำ
ถ้าพี่งัดมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ถ้าพี่งัดออกมาขนาดนี้แล้ว
โอ๊ยไปชนเขาทำไม
นั่นมันฉลามมันฉลามมันจะกินหัวเราไหม
<laughs> มันกินได้เลยค่ะ
ไม่ใช่เป็นมุมมองเรือดำน้ำ เอาเป็นมุมมองเรือดำน้
พี่พี่มองไม่เห็นเลยพี่ทุกอย่างมันกลับหัวหมดเลยพี่ พี่
ำอันนี้เป็นมุมมองเรือดำน้ำค่ะ
โอ้ยพี่ฉลามมาพี่มาพี่
นั่นฉลามมา
โอ้ย เห็นไหมพี่พี่เห็นไหมพี่พี่พี่มา
ขอบคุณที่ทำให้บีผิดหวังค่ะ และใครที่ชอบดราม่าขอบคุณที่ทำให้บีผิดหวังนะคะ
อืม
ขอเป็นได้ไหม คนมันก็มีอยู่แค่โอ๊ยทำไมอีกแล้ววะ
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้พี่พี่พี่ใจเย็นพี่โอ้ตายแน่ฉลามตัวพุนแน่แล้วไหม
โอเคเดี๋ยวเราขับนะ
อย่ายิงผมอะพี่ฉลามก็ทำมาหากินไปเหมือนกันเนี่ยต้องวิ่งออกรับส่งวิ่งจนล้อพันกว่าจะได้มาแต่ละวันเนี่ยอย่าอย่าทำผมพี่
ไปไป
ผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ทีมเรานะ
ผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพี่ทำผมพี่
ล็อกหัวคมๆเลยนะเดี๋ยวเอาหัวคมๆเลยนะมันล่าแล้วระวังนะ
อุ๊ยเรือน่ากินอ่ะ
ระวังนะระวังนะ
อ๋อไอคันนี้เหรอ ไอคันนี้เหรอ
เฮ้ย ระวังนะระวัง เดี๋ยวถอยหลังก่อน
โฉบเล่นๆให้เสียว เฮ้ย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 โอ้ อาร์ จี บี โอ้ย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 
ไปไปเร็ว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 
เฮ้ยเรื่องไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
เจอดีถ้าขับไม่ดีมีแต่ว่า
เฮ้ยทำไมเรือเร็วจังอ่ะวิ่งตามไม่ทัน
นี่ไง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 เร็ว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 
เฮ้ยผมตามไม่ทันพี่ โอ้ยเลือดไหลมันน้ำเลย
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะเราไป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 
<laughs> ไอ้คันเนี้ยหลายรอบแล้ว
ไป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  เกาะกูด เจอแน่เจอเลยเจอเลย
เดี๋ยวเจอเลยมาดิ
โอ้คือมันแถวนี้แหละ
คือเอาจริงว่าหันมามองจอซ้ายน้องใหม่รู้เลย
มันอยู่ตรงไหนอาจจะไม่ได้ดูจริง อุ้ยทำเรือเพื่อนคว่ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งทำดีมากมิสสอนเธอเก่งมากมิสสอน
เอ้ย ทำเรือเพื่อนคว่ำเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงเลย
เธอเก่งมากมิสสอนโอ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้
โอ้ยแล้วเรากลัว มืดแล้วมันแพน
น้องใหิม่คืออย่า
ค
panic พี่เลือดเหลือเท่านี้พี่โดนน้องใหม่ยิงโฉบเดียวพี่ตายแล้ว <laughs> พี่พูดจริง
มันมืดอะแล้วตัวทีก็เป็นฉลามมืดอะ
น้องใหม่พี่เป็นฉลามขาวเหรออย่าได้กลัวไปพี่ไม่ทำอะไรน้องใหม่หรอก
อย่ามาตึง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 
<laughs> คนที่เขานั่งกับน้องใหม่เขากั้นขำได้ไงวะ
ตึง ตึง ตึงตึง
อุ้ยมัน boost ได้นี่หว่าโอ้โหไม่รู้เพิ่งรู้
อยู่ไหน อะไร
โอ้โห boost boost เร็วพี่ boost ได้แล้วเนี่ย
มีอะไรช่วยไหม
โอ๊ย
วายวาย
รอดตัวไปนะข่าวนี้ ฝากไว้ก่อนเถอะนี่ไงถ้าน้องแหวนไม่ได้เป็นปลาฉลามก็เลิกไม่เลิกเล่น <laughs> ถึงตีสองแล้วก็ไม่ได้เล่น
โอ้โห อยู่ไหน
ไปไปเดี๋ยวพี่ไปรับน้องไหวโอเค
แล้วเพลงมันกดดันมากเรือดีเป็นไงนะ
ฮะนี่ไงนี่ไงใช่ใช่โอ้โหอย่างไวเลยพี่เพิ่งเคยขี่
เรือแบบเมื่อกี้ใช่ป่ะ โอ้ย
อุ้ยฉลาม
ฉลาม
อาร์ จี บี ฉลามรูดอฟอีกแล้ว
ฉลามมันก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็น
เรืออย่างไวเลยพี่ประสบการณ์ผมผมชีวิตนี้เคยขี่มอไซค์เซเว่นขับไปส่งเดลิเวอรี่นี่ครั้งแรกเพิ่งเคยขี่เรือเร็วขนาดนี้ไว้ใจผมได้เลย
ชื่ออะไร
แล้วพี่ขี่เลยพี่ขี่แบบทับหัวจะสกี
วา โอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไร
พี่ขี่แบบเบียดเจตสกีแบบปังหลายรอบแล้ว ขอโทษพี่เอิม
อุ้ยตัวสีแดง Hi พี่ please give me your umbrella.
ว้ายฉลามมาเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 ทำไม
ไอพีนั่นตามฉัน
โอ้โหขี่เรือโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรือเตียงกาโอ้โหโอ้โห โอ้โหบ้าไปแล
เบน้เทนเว้ยเฮ้ยเบนเทน
ว โอ้ย ว้าย พี่ โอ้โหพี่ช่วยยิงช่วยยิงอ๋อปังปังปัง
โอ้ ย
ไอ้เรือดำน้ำมาอีกแล้ว
โอ้ ย เบนเทน
เฮ้ยนี่ step step ดูดูดู step พลิกเรือโอ้โห
นี่ดูสเต็ป How old are you? I'm six year old. Sorry, I'm newbie. Six year old. My name is Caramel. I'm just girl in the world. โอ้โหโหโห Huh? Why you ha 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 to me? Why you love me? I don't know. I don't know too.
เราจะเสียงไมเคิลแจ็คสันเนาะไหนพูดดิฮีฮี พี่ครับผมฝากตัวนะพี่ผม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 ไม่รู้จะพูดอะไรดี
มาแล้ว มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ผม
ปั่นเพื่อพ่อยกล้อเพื่อแม่งานนี้นะครับ
พี่ระวังนะฉลามตอนนี้มันดุมากพี่ฉลามมันดุมากนะมันอองนิดนึง
เราไม่มีพลาดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงนะพี่เฮ้ยพี่สวัสดีพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง monkey พี่ลิงไหมพี่เฮ้ย monkey พี่รับ monkey มา ไปพี่เออไปได้ถามว่าเฮ้ย monkey ว่ายน้ำ
โอ้ย
ไหนไหนสุขภาพฉลามเป็นไง
โอ้ย
เฮ้ยฉลาม เล็งวันเล็งวันครับ
อย่าทำเราโหรัวมากขอร้อง โอ้ย